Yeah, every day, every night.
You 또먹?
Yeah, ชาลีตูมก
찰리 is 또먹.
อืม
ตุ้มบอก คืออะไรอ่ะ
Oh my god, 찰 또 먹.
มึงก็ตูมกเหมือนกันอ่ะ
อะไรตุ้มบอกคืออะไรอ่ะ
ทุกคน 찰리 new name 찰 또먹.
อืมชาลีตูมกอืม
찰 리 찰 또먹.
แม่ง
My name is 지 또먹.
อ๋อ
มึงเคยเห็นใครก็เอาทาร์ตไข่จิ้ม
แปลหน่อย
โตมอกแปลว่ากิน
ซอสมะเขือเทศปะล่ะ
แต่ถ้าเขาป้อนปุ๊บ
อีกแล้วนะคะ
อร่อยไหมพูดมา
กามินกินอีกแล้วกามิน또먹
อะไรไหม
มึงว่าทาร์ตไข่จิ้มซอสมะเขือเทศอร่อยปะล่ะ
เอาเอา
อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
ไก่ให้กัดป้อนกัดเอาไก่
อร่อย 네.
กูยกมาเนี่ยจะให้มึงกิน
อุ้ยปากยังอยู่เลยอ่ะ
อืม กิน
I can eat.
ย่า
อีทเลยแต่ไม่ต้องจิ้มโอเคไม่ต้องจิ้ม
음.
โอ้ยไอ้แน็กไอ้แน็ก
ว้ายอร่อย
ปากไม่หลุดนะ
โอ้
ปากไม่หลุดนะแต่แบบ
เฮ้ยเพื่อนขายของดิเฮ้ย
ปากไม่หลุดนะ
อ่านดิเขาชี้ให้มึงอ่านอ่ะ
음.
อาจารย์ไม่เจอใช่ไหม
<laughs> 시말루, 시 말루,
นะ จีไม่หลุด
시말루 티
อ่ะ
ติดทนนาน
สอนภาษาไทยกันแล้ว
ติดทนทาน
ไปหยิบมาให้กินมั้งนี่
เฮ้ยทำงานอย่ากิน
เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าสีจะไม่หลุดจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวรอดูกันมาลองกัดกันดู สีไม่หลุดไหม
Hey, you hungry?
Every day
<laughs> You
because
you why many eating?
because you
อื
Yes.
ม
จริง
ป้อนป้อนเขาหน่อยป้อนเขาเอาลองดู
อร่อยอร่อยอร่อย
นี่ป้อนเขา
มึงจับมางี้ใครกินต่อมึงฮะเฮ้ยเน่ผมผมมารู้ผมนี่ผมนี่รู้จักเขาดีเขาไม่ชอบน่องไก่
ทำไมเข้าไป
เขาไม่ชอบน่องไก่เขาชอบอกไก่
ชอบอะไร หรอ
อืมเขาไม่กินน่องไก่
ทำไมอ่ะ why why
왜 닭다 리 안 먹는
ถามสิ
ทำไมถึงไม่ชอบกินน่องไก่อ่ะ
지 닭 다 리
맛이 없어요, 닭다리.
ไม่อร่อยอะค่ะ
เห็นไหม
ซึ่งจริงๆอะรสแม่งมันแตกต่างกันเลยพยายามคิดอยู่ว่าน่องไก่กับอกไก่มันต่างกันไงวะ
เอางี้อยากกินน่องไก่ให้แล้วให้กามินกินอก
เดี๋ยววันไหนผมจะหลอกหันมาข้างในให้มันเหมือน
เนื้ออกอกไก่อ่ะเขาคนสุขภาพดีเขากินกัน
อ๋อ
เขาไม่ไม่อ้วน
เรากินอะไรกันอยู่วะ
사 람들이 오 오오 오
เรากินน่อง
เอออร่อย
อร่อย
อุ้ยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
ปากปากเป็นไง
I want egg tart.
อืมให้ดูปากหลุดยัง
อืม
อุ้ย
เจ๊ปูไปเอาแตงโมกินแล้ว
ปากไม่หลุดนะ
มาให้ผสมผมกินหน่อยเดี๋ยว
อุ้ยโอ้ปากทนมากเลยปากทน
ฟักทอง
ผมต้องเทสสินค้าขอสองซอง
ปากทนไม่หลุดไม่หลุด
ไม่หลุด
อืม
여기서
สวยสวยสวยไม่หลุดเลยแสดงว่าทาสงกรานต์ได้
ไม่หลุด
ไปกัดทำไงดีวะกูหยุดกินไม่ได้
อืม
กามินกามินพูดว่าเล่นน้ำสงกรานต์ได้เล่นน้ำสงกรานต์ได้พูดสิ
เล่นน้ำสงกรานต์
เล่นน้ำสงกรานต์ได้
เล่นน้ำสงกรานต์ได้
อ่าถูกต้องดีดี
물 놀이 할 수 있다 고.
아하 지금요?
아니요, waterproof 돼 가지고.
음, 음, 음.
ผมมีอะไรจะ
음.
ผมมีอะไรจะฟ้อง เพื่อนรู้ว่า ตอนแรกเนี่ยผมซิกแพคกับชัดมากเลย เจ็ดวันนะผมหนักผมขึ้นหกกิโลอ่ะเพื่อนมาคิดดูว่าผมกินเยอะขนาดไหนอ่ะเขาพาผมกินที่กองจนกิน
찰리가 육 킬로그램 쪘대.
เออ
No?
อ่า
More, more, more.
นี่
More. No, no, no. You, you, more.
หิวข้าวไหมเพื่อนๆ เขาบอกว่าหมดทุกตะกร้าตะกร้าหายเหรอ
โอ้ยตะกร้าหายเหรอหมดทุกตะกร้าเลย
ค้างเหรอเพื่อนๆ พี่แซมลดเสียงให้หน่อยดิพี่ ไอ้กัส
ไร
ไก่อยู่ตะกร้าไหน
ไปตะกร้าเลย
ตะกร้าฮอตมากเลยนะคะ
ตะกร้าหมดเขาบอกของหมดเฮ้ย
ผมจะบอกง่ายๆเลยเพื่อน
ของหมดของหมด
ถ้า
ของหมด
เติมตะกร้าด่วนค่ะ
ถ้าลิฟต์ไม่ดีเนี่ย ไปด่าลูกค้าได้เลยไม่ไม่แต่ของดีจริงเพราะเมื่อวานน่ะเราลองเตียได้เอาไปทาปะ
ทานแล้วค่ะ
เตียไปทางจริงทีมงานแคลไปบ้างเอาไปจริง เมื่อวานนี่คือแบบว่าหลายๆวันผมได้มา ทามันอะทามันทุกสีเลยแต่ผมมาชอบอันสีแดงกับสีที่ว่าแบบสีสวยๆหน่อยเพราะว่าทาแบบแล้วมันยังดูธรรมชาติอยู่แล้วมันก็ติดทนนานด้วย
มันเป็น มันเป็นนวัตกรรมใหม่จากเกาหลีเม็ดสีผ่านการเคลือบไว้ไม่หลุดง่ายมีบำรุงกันน้ำติดทนทั้งวันหลายชั่วโมงค่ะ
โอ้ บำรุงปากด้วยนะ
ว้าว ไอ้กัสประหลัดขิกมาอีกแล้วว่ะ
ฮะ
เอาไปเอาไปเอาเพื่อนไปไปไปประกาศก่อน คนคนอยากถามว่าสีอะไรสีอะไร
เฮ้ยแน็กมาลองเขาบอกว่าไปสงกรานต์ได้หรือเปล่าเนี่ยลองไหมก่อนลอง
นี่เพื่อนเพื่อน
ไอ้นี่ไม่ยอมไอ้นี่ไม่ยอมไอ้นี่มันไม่ยอม
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนกดซื้อที่ตะกร้าได้เลยผมจะบอกให้ว่าของดี เฮ้ยเจ๊เจ๊พอเสร็จงานผมขอ shelf นี่ shelf นี่ไว้ได้ป่ะขอ shelf ไว้ได้ป่ะเออ ขอ shelf ไว้ได้ป่ะเออ
เดี๋ยวถาม
ขอ shelf ไว้ได้ป่ะเออ
เดี๋ยวถามลูกค้า
อุ้ย